เจ้าชายสิทธัตถะก็เสด็จออกบวชนะครับ ก็ไปถึงฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ก็เอาพระขรรค์ที่เตรียมมาเนี่ย พระขรรค์เนี่ยก็คือมีดนะครับ มีดยาวประมาณ 1 ศอกนะครับ ก็เรียกว่าพระขรรค์ พระขรรค์นี่จะมีสองคมนะครับ แล้วก็จะมีร่องอยู่ตรงกลาง ไว้สำหรับเสียบ ไว้สำหรับต่อสู้ระยะสั้น ก็เรียกว่าพระขรรค์ ถ้าเป็นดาบนี่จะยาวกว่า ถ้าเป็นพระขรรค์นี่ยาวแค่ศอกหนึ่งนะครับ ก็พกเป็นอาวุธติดตัวเพียงอย่างเดียว ถามว่าทำไมออกบวชเนี่ยต้องเอาพระขรรค์ไปด้วย เพื่อเอาไปตัดผม แล้วก็ตัดผมนะครับ ตัดมวยผมของตัวเอง เพราะว่ากษัตริย์เนี่ยสมัยก่อนก็ไว้ผมยาวนะครับ ก็ตัดมวยผมของตัวเอง แล้วก็โยนไปขึ้นบนฟ้า ตอนเที่ยงคืนของวันนั้น เทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มารับนะครับ เอาพานทองเนี่ย ประดับด้วยเพชรนิลจินดามารับมวยผมที่เจ้าชายสิทธัตถะโยนขึ้นบนฟ้า เอาไปเก็บไว้บนเจดีย์นะครับ ที่เรียกว่าเจดีย์จุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ยังเก็บอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ถามว่าผมที่พระพุทธเจ้าตัดเนี่ย ไปเก็บไว้ที่ไหน พระเกศาของพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะเก็บไว้ที่เจดีย์มหาจุฬามณี สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยโยมจำไว้